สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทาย ยามแลง สวัสดียามเย็นนะคะ อันนี้ ฝ่ายชายกำลังมา ไลฟ์สดแล้วค่ะ กล้องหันไปทางนั้นด้วย
สวัสดีครับ
<laughs> เบอร์เบอร์
วันนี้จะ
เมื่อนี้นะคะพี่น้อง เฮาก็มีภารกิจ โยรถมาตรงสะพานนะคะ สวัสดีห้าท่านนะคะ
ตอนกุ้ง
ชึบ คือว่าเห็นพี่วัด
อ๋อเดี๋ยวจะเดินหาเอง
โอเค นี่นี่ค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีนะคะ ยามมื้อแลงนะคะ ตอนนี้นะคะเฮานางอยู่ตรง นาบัวค่ะ อยู่ตรงนาบัวนะคะ อากาศก็ โอ้ยเสียงกับแก่ <laughs> เฮ้ยเสียงกับแก่นะ <laughs> หืม พี่ว่าอยู่นี่อยู่นี่ตัวหนึ่งแล้วก็
ในบ้าน
อยู่ในบ้านอีกตัวหนึ่ง
แกเอิ้นฝน
อ๋อไฟซ่ามากับแก่เอินฝน สวัสดีนะคะ ทักทายมาแน่ค่ะ ผู้ใดเข้ามาแล้วนะคะ คอมเมนต์มันบ่ขึ้นนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวแชร์ก่อนนะคะ ภารกิจยามแลงนะคะ ช่วงแดด แดดร่มลมตกนะคะ ตาลอนะคะ แล้วก็สีฉีด น้ำหมักนะคะ ฉีดฮอร์โมนเหล้านะคะ ฉีดวัสแนวที่เราปลูกนะคะ พี่น้อง ฉีดทุกอย่างที่ปลูกที่เรากินนะคะ สารเคมีนะคะ อาจสีบ่มีเลย เพราะว่าเราควบคุมเองนะคะ ตอนนี้นะคะ ไฟซ้ายนะคะบ่แม่นสอนกุ้งเนี่ยค่ะ พี่น้อง <laughs> บ่แม่นสอนกุ้งนะคะ เรามีแนวสอนของเราอยู่นะคะ เพราะว่า ถ้าเกิดว่าอันนี้มันแพ้แล้วบัวเฮานี่มันเกิดหน่อยนะคะ บัวเฮาสิบัวเฮาสิบ่ค่อยเกิดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง กำจัดตัวนี้ออก แล้วก็เอาตัวเนี้ยไปใส่ อ่าโค่นต้นไม้นะคะ พี่น้องให้เป็นปุ๋ยคือกัน สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเอาแช่ก่อนเนาะ สวัสดี มันคือบ่ขึ้นแต่ว่ามันขึ้นคนเบิ่งอยู่ไหมคะพี่น้อง ฝ่ายซ้ายบ่แม่นสอนกุ้งนะคะ
ตอนนี้หมูพี่น้อง
เป็นคนว่างงานที่ไม่มีเวลาว่างเด้อพี่น้องเด้อฝ่ายไส้ แม่มาแม่ไล่สด
แล้วกินไข่มดแดงบ่เนี่ย
บ่เอาอ่ะแม่พี่มันเอาไว้แต่อันนั้นบ่
มานะแม่ครับ
เอาเอาไว้ถ้าทอดใส่ไข่บ่
พอใช้ไข่กันหน่อยครับ
ทางบ้านพี่น้องมีไข่มดแดงไปค่ะพี่น้องแม่เอามาให้พี่น้องเบิ่งแน่ อันนี้แอลแอลนั่งอยู่อันแอลนั่งตันกล้องเรา อ่า โอ้ยพี่น้องมันขึ้นไลน์แล้วไหมค่ะ มันขึ้นไลน์แล้ว แต่ว่าบ่เห็นคอมเมนต์นี่ค่ะเพิ่งเพิ่งเพิ่งมาเห็นในนี่นะคะพี่น้องต้องขอโทษหลายๆนะคะที่ที่อ่าน
ไข่มดแดงกับคุมทั้งหลังเฮานี่ล่ะ
คอมเมนต์
แย่ว
สวัสดีถาวรฟาร์มนะคะ นี่ยายกำลังยางมาเดี๋ยวกลับกล่องไป ว้าวมีไข่มดแดงเอาเอากับ
จะเอาไปขายนะนี่นะอืม
จะเอาไปขาย แม่นี่กล่องนี่นี่หวัดดีท่านผู้ชมนะ
อืมสวัสดีค่ะท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์นี่เด้อค่ะ
เดี๋ยวเอาหันกล่องกลับมามานั่งบ่
บ่แม่สิ
เดี๋ยวนี้กล่องหันหน้าไปหามันกินอย่างนี้นั่น
ยำซุแนว
เต้
ของแซ่บเนาะ
ยิ้มสวยนะคะ
อืม
นี่แม่เดี๋ยวมังกล้องก็ยิ้มสวยก่อน
ยิ้มบ่ได้ ข้ายำ
ข้าหยอม พี่น้องค่ะอ่างไข่มดแดงย่ายก่อน
ยายใส่ถุงไปขาย
ย่ายใส่ถุงไปหาของของยายอัมพรเด้อค่ะ ของยายอัมพรนะคะเบิ่งไข่มดแดงเรามีแต่ไข่ตรงๆ
ยายโลดบอกยายโลดเบิ่งนำเนี่ย
ยายโหลดยายโหลดเดี๋ยวเบิ่งบ่แม่
เดี๋ยวเบิ่งอืม
เต้ ยายโหลดค่ะนี่นี่นี่ไข่มดแดงเด้อค่ะไข่มดแดงยายบูดแล้วเอาเข้าไปในบ้านแล้วค่ะได้หลายถุงเติบ อุ้ยเบิ่งค่ะ แม่อันนี้
อืมไข่ตุงมันไข่ตุงไข่ตุงไข่ผักมันสิน้อยๆ
อันอันในไข่ผัก อ๋อ อ๋อ
อืม
พี่น้องค่ะมีเทั้งไข่ตรงแล้วก็เทั้งไข่ผัก โอ้ย แม่เอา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 ไว้เอาน้อยนึงก็ได้เอาทอดใส่ไข่น้อยเดียวเด้อบ่หลาย
เป็นจะแซ่บ เนี่ยอืม
น้อยเดียวนิดเดียวโอ้ยพี่น้องห้าสิบบาทไพ่เซ่
ผู้ใดสนใจสั่งค่ะ
สั่งได้นะคะสั่งได้แต่ว่า อ่าต้องเป็น pre-order นะ
<laughs>
<laughs> ต้องเป็น pre-order สักหน่อยอุ้ย
มันสิเฮีย
ไข่มดแดงยั่วๆ
สุดๆ
เฮ้แม่
ตกน้ำเด้อนั่น
บ่ขึ้น โอ้บ่ตกบ่ตก สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะ โอ้ยบางแน่พี่น้องยึดจอนี่มันบ่ขึ้นแต่มายึดจอนี่ ยึดจอนี่ขึ้นนะคะ นี่ยึดจอนี่ขึ้น นี่ยึดจอนี่ขึ้นจ้ะ ก็เลยบ่ได้เว้ากับพี่น้องจอยว่าผู้ใดทักมาแน่นะคะ สวัสดีท่านปีชาจินทองหลาบนะคะฟาร์มยุไสครับฟาร์มอยู่อำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นค่ะอยู่ตำบลหนองบัวนะคะคันสีเดินทางมานะคะกะสามารถเข้า Google Map ได้นะคะเข้า Google Map พิมพ์สองผัวเมียฟาร์มหา Google Map ก็สิพามาหอดหมองเลยนะคะ โอ้สวัสดีคุณชัยมงคลสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ เยาวลักษณ์นะคะเก็บอีหยังคะ ฝ่ายซ้ายสิเฉลยมาเฉลยไปมึงฝ่ายชายเพิ่นได้อันเพิ่นเพิ่นได้อ่า ได้บิงค่ะพี่น้องได้บิงเพิ่นไปเก็บ สวัสดี คุณอรรถพรคำมีนะคะ กันเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยก็อ่าน <laughs> อ่านยานอ่านผิดค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องนะคะอันนี้ให้เบื้องปลายซ้ายนะคะให้เบื้องปลายซ้ายดูบรรยากาศค่อนข้างน่าจะมืดแล้วนะคะตอนนี้
มนุษย์ต่างดาวบุกโลกเนาะ
<laughs>
ต้องจัดการ
จ้าจ้าเอาไว้หน่อยนึงอ่ะแม่ วันนี้ก็จะอยู่ในภารกิจที่ดูแลนาบัวนะคะพี่น้องดูแลนาบัว อืม อันนี้น้ำอัญชันค่ะพี่น้องน้ำอัญชัน อ่าใช้ความหวานแทนน้ำตาลก็คือใช้หญ้าหวานนะคะเราไม่ใช้น้ำตาลนะคะ
พี่น้องมาแล้ว
โอ้ นี่ค่ะพี่น้องเดี๋ยวได้ก็
นี่น้อง
อันนี้คือแหนมันบ่คะ
อยู่นี่ จอกจอกหูหนูพี่น้อง มันปกคลุมใสก็คือ ไอ้ ผลผลิตเฮามันขึ้นบ่ได้ผมก็เลยต้องเอา ไปใส่ประโยชน์ ข้างบนพี่น้อง
เป็นอาหารป่าได้บ่ฮึน่าสิได้ได้นี่
อาหารปลา
หากมันไหมแล้วก็เอาไปใส่โคนต้นไม้
จะไปเฮ็ดปุ๋ยพืชสดครับ
ฝ่ายชายเก็บอีหยังเกาะพันวะคุณมิ่น
บ้านพี่น้องกันหูจักว่านี่อยู่นี่เอิ้นไอ้
อันนี้เป็น
เฮ็ดไอ้จอกหูหนูพี่น้อง
จอกหูหนูพะนะพี่น้องจอกหูหนูค่ะมันแพร่ขึ้นในในหน้าบัวแพร่แพร่แพร่หลายแห้ง
จักมาแต่ไสพี่น้อง ต้อง
นี่ค่ะ
เอาไปเฮ็ดปุ๋ยพี่น้องเดี๋ยวจะเฮ็ดปุ๋ย ใส่ประโยชน์มันจังไรครับมันขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวใส่รถก่อนพี่น้องเอารถบรรทุกมาจอดทาแล้ว
ไปเลยมีรถบรรทุกด้วย นี่ค่ะพี่น้อง ใส่รถบรรทุก ไปซ่านแล้วก็สีลงไปอีกค่ะ พี่น้องได้ยังกินแรงเนาะค่ะเนาะมื้อนี้มื้อนี้เมนูรอบแรงของเฮาก็สิเป็น
ไข่เจียว
อ่าทอดไข่ใส่ไข่มดแดงค่ะพี่น้องขอไว้น้ำย่ายมื้อนึงหั่นนะคะ ห้าสิบบาทได้บักหลายคักแน่ค่ะพี่น้องสั่งได้เด้อค่ะสั่งได้ไข่มดแดง ของ คุณยาย อัมพรนะคะ สวัสดีคนสวยนะคะสวัสดีน้องติ๊กนะคะติ๊กกี้ พี่วัดทักทายน้องนะ ติ๊ก
สวัสดีครับคณะฟาร์มเหรอคะ
ใช่คณะฟาร์ม
สวัสดีครับคณะฟาร์ม
คณะฟาร์มต้องพาเจ๊แหววมาแวะหน่อยนะวันนี้เห็นเจ๊แหววไปแถวแถวชุมแพ ต้องพาเจ๊แหววมามาแวะนำเด้อค่ะเด้อ
เดี๋ยวไปงานศพพี่ลุงหรือเปล่า
บ่ เพิ่นกำหนดการมื้อใดบ่แอลเบิ่งในไลน์กลุ่มอยู่เด้ พาพี่น้องมาชมบรรยากาศรอบแรงค่ะ สวัสดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนนะคะสวัสดีเทิงกับแก่ห้องนะคะพี่น้อง สวัสดีพี่นางนะคะสวัสดีนะคะมาเล่นน้ำนองนะคะมาเล่นน้ำนอง ตำไหลบัวแซ่บๆนะคะ <laughs> สมามาไลฟ์สดให้พี่น้องได้ยินเสียงกันกับแก่นะคะอู้ก็ถือว่าเป็นการอ่าย้อนวัยนะคะย้อนวัยให้เห็นถึง อ่าวิถีชีวิตของชนบทอีสานอีหลีนะคะได้ยินเสียงกับแก่
พี่น้องหลายคนตอนน้อยๆเคยกินปิ้งกับแกนบ่ ผมว่า
<laughs> ไปซ้ายมาผู้ใดเคยกินปิ้งกับแก่รายงานโตในพอนะคะพี่น้อง สวัสดีผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่นะคะพี่น้อง ท่านผู้ชมเพิ่นอยากเห็นนั่นพุ่นเด้ไฟซ้าย พุ่นนะคะพี่น้อง มันเริ่มสิมืดนะคะเริ่มสิมืดแล้ว
ภารกิจรัดโตพี่น้อง เลิกงานมากกับรุยเลยครับ
ภารกิจละตัวหลังจากที่ รับหน้าที่นะคะไปเป็น นักพัฒนาพื้นที่นะคะประจำอำเภอบ้านฝางนะคะฝ่ายซ้าย ช่วยเหลือสังคมเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดี คุณทศนะคะ ราชนาวี แก่สร้างครับแซ่บๆกับแก่แม่นวะค่ะ
แสดงว่ากับแก่นะแก่สร้าง
กับกับแก่แม่นวะค่ะแก่สร้าง พี่น้องพ่อตามาถามหาสบู่ถูเดี๋ยวเอาห้องจะข้าวก่อน พอไอ้เอาซื้อมาใหม่น่ะนะสบู่เบนเนตน่ะนะอยู่ในกระเป๋าเขียวๆแอลน่ะนะ แล้วก็ยาสีฟันหลอดใหญ่ๆสีฟ้าๆเอาเข้าไปไว้ในห้องน้ำแอลน้ำแน่ นี่กระเป๋าสีฟ้าอยู่ข้างนอก นี่เอาสิผ้าพี่น้องมาเบิ่งแต่ว่าแอลปัญญามันมืดนะคะ นี่นี่
มองมือละเล็กมือละน้อยพี่น้องแต่ว่าก็บกหลายละ
ชึบ มันก็ดีมันก็ดีกว่าเฮาที่เฮาบ่บ่บ่ตักออกนะคะพี่น้อง
มันแบบว่าเขาปกคลุมแล้วบ่มีออกซิเจนในน้ำมันโผล่บ่ได้ไหมพี่น้อง
มันเฮ็ดให้บัวเฮาบ่ค่อยโป่งแหมค่ะ
บัวมันเกิดบ่ได้นะ ต้นอ่อนบัวเฮามันโผล่บ่ได้ครับมันปกคลุมผิวน้ำเลย ไม่ต้องจัดการมัน ออกหลายแล้วพี่น้องเบิ่งนี่
นี่มันก็เริ่มเป็นนี่ไหมคะมันก็เริ่มเป็นเอ่อ มองเห็นน้ำเหลียวเห็นน้ำแบบนี้นะคะ นี่ฝ่ายซ้ายก็ กำลังดำเนินการ เพราะว่า ตะเว้นตกดินแล้วค่ะพี่น้อง ตะเว้นตกดินแล้วกำลังมืดค่ะ
อากาศดีพี่น้องมื้อนี้
สวัสดีน้องพินน้องสาวคนสวยของพี่แอ๋ว น้องพินมาดูพี่วัดเก็บอ่าอะไรนะเขาเรียกอะไรนะพี่วัดหนูลืม
จอกหูหนูค่ะ
จอกหูหนู <laughs> มาดูจอกหูหนูว่างๆมานะคะคิดถึงคิดถึงรักน้องเหมือนเดิม รักน้องคือเก่านะคะ อากาศดีมากเลยค่ะใช่ตอนนี้อากาศดีมากแล้วก็กำลังจะมืดค่ะตอนนี้กำลังจะมืดแล้วก็ ตอนนี้มีดอกบัวเยอะแล้วนะคะนี่นี่นี่ตอนนี้มันหุบ
ว่างๆค่อยมาเซลฟี่นะคนสวยน่ะ
อืมพี่มันบอกว่างๆมาเซลฟี่นะคนสวย นี่ดอกบัวดอกบัวกำลังจะเยอะอะค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นตอนตอนตอนเช้านะคะดอกบัวนี่สีบานงามเริ่มงามแล้วค่ะ
ดอกตูมนี่กำลังเริ่มหลายครับอีกประมาณสองอาทิตย์นี่เต็มพึบเลยครับ
เพราะว่าเจอน้ำหมักจุลินทรีย์ <laughs> ขายของอีกแล้วนะคะ น้ำหมักจุลินทรีย์นะคะพี่น้องสามารถใช้ได้ทั้งในเรื่องของการปรับน้ำนะคะใช้ได้ในเรื่องของการเร่งดอกเร่งผลนะคะตอนนี้นะคะก็ให้ตาล่อนะคะก็ให้พ่อตานะคะใส่ จุลินทรีย์นะคะฉีดพ่นทางใบนะคะฉีดพ่นทางใบหมดเลยแล้วดอกตูมนี่กำลังหลายค่ะพี่น้องแล้วก็ในส่วนของอ่ามิมิพี่น้องถามมาในส่วนของการใช้ในสัตว์นะคะ ส่วนของการใช้ในสัตว์อุ้ยมืดแล้ว ส่วนของการใช้ในสัตว์นะคะ เราก็สามารถนำเอาน้ำหมักจุลินทรีย์นะคะอ่าถ้าเกิดว่า เฮ็ดอีหยังก็พี่ว่าอ่าให้อาหารไก่เห็นไหมอ่าหยวกกล้วยซับจั่งซี้ไหมค่ะเราก็สามารถส่งไปแนะนำอ่าแนะนำอ่าหยวกกล้วยที่เราสับก็ได้นะคะ หรือเราจะผสมสมมุติว่าเรามีสูตรให้อาหารของเราแล้วแต่ว่าเราสามารถใช้น้ำหมักตัวนี้นะคะ สูตรที่ฟาร์มเฮาเฮ็ดนะคะ ไป ผสมกับอาหารสัตว์ได้ก็สัตว์ก็สามารถกินได้คือเก่าค่ะพี่น้อง ปรับน้ำก็ได้ดีนะคะเร่งดอกเร่งใบเร่งผลก็ได้ดีนะคะ ได้ยินเสียงกบบ่ค่ะพี่น้องเมื่อกี้นี้ มันกำลังมืด
เสียงกบพี่น้อง
เสียงกบค่ะ ถ้าฟังเสียงกบ มืดมากเลย มืดมาก
มื้ออื่นบ่หมดก็ยังน้อยครับพี่น้องมื้ออื่น
ค่อยเฮ็ดไปยามมื้อแลงเนาะค่ะเนาะ ค่อยทำไป แสงกำลังจะหมดแล้วก็ กะสิบ่เห็นเราเพราะว่ามันมืดนะคะ พี่น้อง ก็มาทักทายพี่น้องนะคะ เอาบรรยากาศดีๆนะคะ เอา ความสุข ที่มีจนล้นใจของเรามาฝากนะคะ อยากให้พี่น้องนะคะ ได้มาสัมผัสนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ที่กำลังรับชมอยู่ด้วยค่ะพี่น้อง สวัสดีนะคะ นั่งบังไฟซ้าย เดี๋ยวไฟซ้ายกับ เดี๋ยวไฟซ้ายเอาขึ้นมาเที่ยวนี้นะคะ แอลก็สีขอตัวพี่น้องนะคะ ไปทำ อ่า อ่า ทอดไข่ใส่ไข่มดแดงค่ะพี่น้อง รู้สึกว่าสิเป็นเมนูแบบ <laughs> สุดยอดอยู่เหมือนแรงนะคะ ทอดไข่ใส่ไข่มดแดง เพราะว่าแอลบ่ค่อยมากินก้อยนะคะ พี่น้องบ่ค่อยมากินก้อย แสงก็เริ่มมืดแล้ว ก็เอาเป็นว่าจังซี่เนาะค่ะมื้อนี้ก็เอาบรรยากาศมาฝากพี่น้องนะคะ ทักทายพี่น้องยามมื้อแลงนะคะบ่มีหยังก็ คิดฮอดพี่น้องนะคะ เพราะว่า บ่ค่อยมีเวลาตัดคลิปเลยนะคะจังมื้อคืนโอ้มื้อเช้านี่จับกระปูนะคะก็บ่ได้ตัดคลิปก็ลงเรียวๆเลยนะคะก็สิพยายามแบบมาไลฟ์สดแล้วก็นานๆทีก็สิลงคลิปนะคะ พี่น้อง ก็สิขอตัวพี่น้องนะคะ ไปเฮ็ดกับข้าวนะคะถาไฟซ้ายนะคะจะได้พ้อกันมื้ออื่นนะคะ สวัสดีค่ะ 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 มากับมาค่ะพี่น้องมาลิเดี๋ยว สวัสดีค่ะ พ้อกันมื้ออื่นจ้า